ก็เก่งเลยนหน่อยเป็น พี่นี่เฮ็ดบักไม้เนาะนีน่เนาะที่แล้วว่าน,น,นี่เปิดโอ้ใหม่บักขคำชิงท่ทาทาคำเรียน มัน่าจะรดใหญ่มาลองมึงโอ้สบายเลยแก่มัน,น,มน,มนบริการโดยบ่าวบอริการตั่วชบง โอเคโอเคไปไปต่อครับมาชิงทา